ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติอายุวันโนสุขังพระลังเอาทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยโชคดีมีชัยนะ เรียบร้อย
มาที่ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วนะฮะถ้าไม่ได้แวะวัดบ้านเลือกนี่ก็ยังไงกระไรอยู่นะครับก็เลยแวะเข้าไปกราบทำบุญถวายสังฆทานกับท่านเจ้าวาดก็คือพระอธิการนินนาถสันตจิตโตนะครับเจ้าวาดรูปปัจจุบันแห่งวัดบ้านเลือกนะครับก็ได้ทราบตอนหลังว่าท่านเนี่ยได้ร่ำเรียนวิชาเกี่ยวกับการอาบน้ำมนต์มาด้วยนะฮะตอนแรกเราก็คิดว่าก็คงสวดธรรมดาทั่วไปอ่ะแล้วก็รดน้ำมนต์อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เขาก็มีการร่ำเรียนถ่ายทอดกันมานะศรัทธาญาติโยมต่างๆเนี่ยก็อยากจะอาบน้ำมนต์น่ะไปบางวัดเขาบอกว่าอ้าวโตแล้วยังอาบน้ำไม่เป็นอีกเราต้องให้พระมาอาบให้อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าพระไม่ได้เรียนมาก็จะไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจในการอาบน้ำมนต์ว่าเขาจะมีเคล็ดวิชาบางทีอาบแล้วไม่ได้อาบให้มันเย็นเฉยๆอ่ะอาบมันต้องล้างอาถรรพ์ล้างความซวยไปด้วยอะไรประมาณนี้นะเรียกขวัญเรียกกำลังใจขึ้นมานะก็ท่านก็ได้รับการถ่ายทอดเรื่องนี้ก็เลยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มาขอพึ่งบารมีท่านเจ้าวาดอาบให้หลังจากนั้นท่านก็ได้เมตตาเล่าเกี่ยวกับประวัติของวัดรวมถึงอดีตพระเกจิอาจารย์นะรูปสำคัญของทางวัดก็คือหลวงปู่แหยมสุวรรณโนอดีตพระอุปัชฌาย์ของอำเภอโพธารามที่เป็นหนึ่งในพระอาจารย์ของหลวงปู่หลิวปันโกเทพเจ้าพญาเต่าเรือนนะครับท่านก็เมตตาเล่าให้ฟังแล้วก็จะมีงานบุญด้วยมีการหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อจิตอดีตเจ้าอาวาสก็น่าสนใจนะน่าสนใจใครที่อยู่ใกล้ๆก็ไปร่วมงานกันได้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดีหรือว่าใครที่ได้ทราบข่าวก่อนก็ไปร่วมบุญกันนะครับที่วัดบ้านเลือกตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับนิมนต์ครับพระอาจารย์
เดิมเนี่ยบ้านวัดบ้านเลือกเนี่ยมาจากคำว่าบ้านเลือกม้านะในสมัยรัชกาลที่5ชาวบ้านแถวเนี้ยชาวบ้านในละแวกเนี้ยนะเป็นคน
ครับ
ทางมาจากเวียงจันทร์ ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะ รัชกาลที่1ท่าน ต้อนมาเป็นเฉลย
โอ้
แล้วก็มาอยู่แถวนี้กันมาปลูกบ้านเรือนอยู่แถวนี้ แล้วก็เลี้ยงม้าเลี้ยงอะไรกันเลี้ยงสัตว์นะ
ครับ
ก็เลยที่นี่ก็เลยเป็นสถานที่ มีม้าพันธุ์ดีในรัชกาลสมัยรัชกาลที่5ท่านก็เลยเอามาคัดเลือกม้าที่นี่
โอ้
มาคัดเลือกม้าที่นี่ที่วัดบ้านเลือกก็เลยได้ชื่อว่าวัดเมื่อก่อนมันชื่อว่าวัดบ้านเลือกม้า วัดบ้านเลือกม้ามาคัดเลือกม้าพันธุ์ดีที่นี่ พอคัดเลือกได้แล้ว ก็เอาไปส่งหลวงหลวงย่าไปฝึกที่วัดลงม้า ไปไว้ที่วัดลงม้าปัจจุบันวัดลงม้าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
วัดลงม้ากลายเป็นวัดร้างแล้วก็ไป เป็นตั้งเป็นมหาเป็นวิทยาลัยเทคนิคโพธารามไปแล้ว
อ๋อ
ต่อไปสถานที่ตั้งเทคนิคโพธารามไปแล้วแถวนี้ก็จะเลี้ยงม้ากันเยอะ
ครับ อืม
นะแล้วก็คัดเลือกไปฝึกที่นั่น
อืม
ฝึกที่วัดลงม้าแล้วก็ส่งต่อเข้าหลวง
แล้วม้าที่ว่านี่มันชื่อพันธุ์อะไรอะเขาถึงมาเลือกกันที่นี่
เพราะม้าพันธุ์ไทยจะเป็นม้าพันธุ์ดีอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นมันมีตามตำราเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่อย่างไงใช่เขาก็มาคัดเลือกกันที่นี่ไปหลวงเขาคัดเลือกกันนะส่งไป
ครับ แต่เดี๋ยวนี้ม้าพวกนั้นไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแถวนี้ก็ไม่คนเลี้ยงก็ไม่มีแล้วน้อยแล้ว
อืมอืม
ก็จะมีบ้างก็จะเป็นม้าแห่นาคไปแล้วเดี๋ยวสมัยนี้นะแต่ม้าพันธุ์พวกม้าใช้งานไม่มีแล้ว
อืมครับ ครับ
สมัยก่อนที่วัดนี่ก็มีนะหลวงปู่ท่านจะเลี้ยงไว้เคยอยู่
หลวงปู่อะไรครับวัด
หลวงปู่แหย่มหลวงปู่แหย่มโพหลวงปู่แหย่มพระครูโพธาภิรมย์
หลวงปู่แหยม นะฮะ
ท่านจะเลี้ยงไว้ท่านจะไปไหนท่านก็นั่งม้าไปขี่ม้าไป
อืมอ๋อสมัยก่อนเขานั่งม้ากันขี่ม้าไปได้
ท่านจะ ใช่ท่านขี่ม้าไปไปบวชหน้าไปกิจนิมนต์ที่ไหนท่านก็ขี่ม้าไป
ครับ
ถ้าไม่เดินก็ขี่ม้าไปถ้าไปไกลๆก็จะเป็นม้าไป
ท่านเก่งเก่งด้านไหนครับอาจารย์
ท่านทุกอย่างนะครับท่านนะท่านหมอยาหมออะไรท่านทำไว้หมด
ทุกอย่าง เป็นที่พึ่งของ อืม อืม
ฉันก็รุ่นหลังแล้วมันหลายรุ่นนะต่อไปจะถึงท่านเนี่ยมันก็ไม่นั้น
นะ อ๋อ
ฉันก็ไม่
แล้วอย่างที่รูปที่กำลังให้หล่อกันเนี่ย
ที่กำลังจะหล่อนี่เป็นรูปหลวงพระครูสาธกธรรมกิจ
ครับ
เป็นพระอุปัชฌาย์ฉัน
ครับอ๋อ
ท่านเพิ่งมรณะได้3 ปี
3 ปี
3 ปีนี่
อืม
3 ปีนี้ครบ3 ปีนี้3 ปีเข้าปีที่ 4ก็เลยจะหล่อรูปท่านไว้ท่าน
ครับ อ๋อ
ที่วัดเจริญทุกวันนี้ก็หลวงพ่อพระครูสาธกธรรมกิจหลวงพ่อจิตเนี่ย
อ๋อเห็นโบสถ์ใหญ่ๆอะไร
ท่านสร้างวิหารโบสถ์วิหารเนี่ยท่านสร้างไว้ใหม่
อ๋อ อ่า
เดิมมันของเก่ามันทรุดโทรมหมด
ครับ
มาได้สมัยหลวงพ่อจิตนี่แหละท่านบูรณะ
หลวงพ่อจิตท่านชื่อหลวงพ่อจิตนี่นะอืม
ใช่ ท่านบูรณะไว้
อืม
ท่านบูรณะท่านสร้างวัดให้เจริญใหญ่โตขึ้นมาในทุกวันนี้
นะฮะ แล้วพระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาดนี่ตั้งแต่
มาอยู่ที่นี่ฉันมาอยู่ที่นี่
ปี อยู่ตั้งแต่
ฉันบวชที่นี่อยู่ที่นี่มา
ครับกี่ปีแล้วพระอาจารย์
24 ปีแล้ว
24 ปีอ๋อก็เป็นสืบต่อท่านมาเลย
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ก็อยู่หลวงพ่อท่านบวชให้ก็อยู่กับท่านมา
ครับ แล้วหลวงพ่อที่ว่านี่จะท่านจะเก่งด้านไหนฮะจะ ทางไสยเวทอะไรพวกนี้ไม่มี
อ๋อท่านก็ได้อาบน้ำมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อจิตเนี่ยนะท่านจะดูอาบน้ำมนต์ดูดวง
อืม ครับ อืม ก็เป็นที่พึ่ง
ได้ใช่
อืม
ดีพึ่งฉันก็ได้ ถ้าดอกเคาะต่อชะตาอะไรท่านก็ทำของท่านมา
อืมก็ชาวบ้านเดือดร้อนมานะ
ก็มาหาท่าน
เออก็มาหาท่าน
ที่พึ่งทางจิตใจของท่านได้
อืมนะฮะอ๋อ
ท่านก็ไม่ได้อะไรท่านก็ได้แค่นิดๆหน่อย
อ๋อครับครับ
องค์เก่าใช่ไหมคะ
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
รูปปั้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ยจะหล่อวันที่11
อืม
กุมภาเนี่ย
นะฮะ11 กุมภา
จะเททองจะเททองอันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
น่าจะ
ครับครับ
นี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งเพิ่ง
อืม
ฉันคงจะ
ปั้นเป็นแบบ
อ่ะ
เพิ่งท่านได้เสียได้3 ปีเข้าปีที่4 ใช่
อันนั้นน่ะสินึกว่าท่านจะอยู่ไหมเนี่ยนานมากแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
เหรอ
เพราะท่านเสียก่อนโควิด
ท่านเก่ง
นะฮะ
ช่วง
มากเลยอืม
ใช่
แล้วอย่างหลวงพ่อแหยมนี่ท่านได้ออกวัตถุมงคลอะไรไว้ไหมฮะ
มีก็มีเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่แหยมหลวงปู่แหยม
เหรียญ ท่านสร้างเลยเหรอ
นะท่านสร้างเองถ้าเหรียญท่านสร้างเองเดี๋ยวนี้หายากไม่มีแล้วล่ะ
หลวงปู่แหยมท่านสร้างเองเลย นะฮะ
ที่วัดก็ไม่มีแล้ว
อืม
ถ้าท่านสร้างเองเนี่ยมันจะมีข้างนอก
น่าจะเป็นประสบการณ์พวก หลายๆเรื่องอะนะพระอาจารย์
ใช่ เดินทางปลอดภัยคงกระพันนะพอป่วยเหตุอะไรนี่ก็ปลอดภัยทุกคนนะ
อืม อ๋อ
คงกระพันอะไรนี่ท่านมีเยอะค้าขายแต่ส่วนมากจะเป็นเครื่องค้าขายหลวงปู่นะ
ครับ
ท่านค้าขายท่านมีในสมัยท่านจะมีอะไรนางกวักอะไร
อืม
ธงนางกวักมั่งอะไรยันธงยันนางกวักอะไรนั้นเรื่องค้าขาย
ครับ
ก็มีโยมมาถามหาด้วยนะแต่
นะฮะ มาถามหาพวกนางกวักอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่พวกนางกวักนางธงเขาบอกโอ้ยฉันก็ไม่ทันแล้ว
อืม ไม่มีติดวัดว่ามันน่าจะหมดไปแล้วเพราะท่านไม่ได้สร้างเยอะอะไรนะ
ใช่มันหลายรุ่นมันไม่กว่าจะถึงท่านเนี่ยฉันเนี่ยท่านเป็นรุ่นที่3
อืม
ฉันนี่ที่รุ่นที่6แล้วมันหลายมัน
อืม
แล้วว่าเจ้าวาดที่นี่อยู่แต่ละรุ่นนะคือชั่วอายุคน
นะ อืม
ที่มรณะก็80 90อย่างนั้น80 90
อ๋อแต่ตอนนี้ท่านพระอาจารย์นี่ก็ทำรดน้ำมนต์ให้ญาติโยมได้อาบน้ำมนต์
ได้ก็ยังรดน้ำมนต์ก็จะเรียนกับหลวงพ่อมา
อ๋อ
ได้มานิดหน่อย
อืม
เรื่องรดน้ำมนต์แค่นี้แต่เรื่องดูดวงดูเรื่องอะไรฉันดูไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เรียน
อืม
ตัวเองเคยมาดู
เพราะ
แล้วรูปหล่อหลวงพ่อจิตนี่วันที่11 กุมภา
ใช่ใช่
นะกี่โมงครับอาจารย์เผื่อ เผื่อศรัทธาญาติโยมได้เดินทางมา
ถ้าเททอง จริงๆก็เลิกเททองคือ 11:59 แต่พิธีเราจะเริ่มตั้งแต่
อ๋อ
9 โมงเช้าจะมีบวงสรวง
อืม
พราหมณ์บวงสรวงมีอะไร
ตั้งตรงไหนคะ
ครับ
ที่หน้าวิหารหลวงพ่อสองพี่น้องเลย
อ๋อเออความเป็นมาหลวงพ่อสองพี่น้องเป็นไงครับอาจารย์
อันนี้มันเป็นพระโบราณนะพระตั้งแต่ยุคไหนก็
คล้ายๆพระม
น่าจะเป็นอยุธยา
หาธาตุ
น่าจะเป็นอยุธยาเพราะว่า
อืม ศิลปะเขาอะนะอืม
ใช่ ตั้งแต่ปลายๆอยุธยาตอนปลายอยุธยาตอนปลายนะ
ครับ
มันเป็นพระน่าจะสันนิษฐานว่าเป็นพระจากโบสถ์เดิมโบสถ์เก่า
ครับ
ของเก่าของวัดเมื่อเกิดวัดไม่อยู่ตรงนี้วัดมันอยู่ฝั่งโรงเรียน
อืม อ๋อเหรอฮะ
วัดอยู่ที่ฝั่งโรงเรียน
แล้วก็ขยับถอยร่นมา
คือว่าวัดฝั่งโรงเรียนเนี่ยมันทรุดโทรมมาก
โบราณมาก
อืม
ทรุดโทรมมากแล้วก็หลวงพ่อยอด
ถ่ายขัน
หลวงพ่อยอด
ท่านก็เลย ย้ายวัดจากฝั่งนู้นมาสร้างฝั่งนี้ข้ามนู้นก่อนมีคลองนะ
อืม
ระหว่างคลองกั้นระหว่าง
หลังหลวงพ่อแหยมมาใช่ไหมฮะหลังก่อนอีกเหรอฮะ
ก่อนหลวงพ่อแหยม หลวงพ่อยอดอ่ะท่านก็เลย
อ๋อ
ย้ายวัดมาสร้างฝั่งนี้สร้างโบสถ์สร้างอะไร
อืม ครับ
สร้างโบสถ์สร้างอะไร ไว้อยู่ฝั่งนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้กุฏิเนี่ยท่านสร้างไว้มันจะมี
อืม อืม
บันทึกไว้เขียนสลักไว้ว่าท่านสร้างไว้เมื่อไหร่เมื่อไหร่สลักไว้
อ๋อ ครับครับครับอ๋อเดี๋ยวพระอาจารย์ก็ไปลด
ของโบราณเพราะว่า พอหมดยุคหลวงพ่อยอด
ครับ
ก็หลวงพ่อแหยมก็มาเพราะหลวงพ่อแหยมเป็นหลานหลวงพ่อยอด
อืม โอ้ ก็
หลวง
ต่อกันมา
พ่อยอดก็สร้างต่อมา
ก่อนหลวงพ่อยอดก่อน
อืม
หลวงพ่อยอดสร้างมาแล้วพ่อยอดสร้างหลวงพ่อแหยมต่อมาบูรณะรักษามา
อืม
เกิดรุ่นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งหลวงอาจารย์บุญมา
อาจารย์บุญมา ก็รักษาวัดไว้อืม
ก็รักษาไว้ก็รักษาทรงเดิมก็
อืม
บูรณะนิดๆหน่อยๆต่อเติมนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็มาหลวงพ่อจิตเนี่ยหลวงพ่อพระครูสาธกธรรมกิจ
แล้วก็พระอาจารย์นี่
แต่ละรุ่นนี่ก็
ชื่ออะไรครับ
พระ อธิการนินนาถสันตจิตโต
พระอธิการนินนา นะ ก็วันที่ 11นี้ใครมีศรัทธาก็เดินทางมาได้นะร่วมบุญกัน
แล้วก็ ได้เดินทางมาได้
นะ
มาแล้วรอมันจะเป็นช่วงงานประจำปีหลวงพ่อสองพี่น้อง
อ๋อพอดีเลย อ๋อช่วงที่เราหล่อนี้ก็เป็นเทศกาลพอดี
ช่วงงานใช่ช่วงเป็นงานประจำปีหลวงพ่อสองพี่น้อง
อ๋อ ครับครับ
แล้ว
ตรุษจีนพอดี
วันที่9 ถึงวันที่
อืม
ตรุษจีน
13แต่เราจะรอวันที่ 11 กุมภา
อืม 11 ครับครับครับสาธุครับอาจารย์นะ
นะหลวงปู่หลิวเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแหยม
เนี่ย อ๋อเหรอฮะ
หลวงพ่อแหยมท่านเป็นอุปัชฌาย์ท่านบวชให้
อ๋อ
หลวงปู่หลิว
เหรอครับ
บวชให้หลวงปู่หลิวเป็นอุปัชฌาย์หลวงปู่หลิว
อืม
แล้วก็พอยุคต่อมา
ครับ
เราก็เลยนิมนต์ท่านมา
อืม
ทำพิธีพ
อ๋อก็คือวัตถุมงคุล
ทธาภิเษกให้วัตถุมงคลนี่มี
ที่อยู่ในสมัยของหลวงพ่อจิต
ของ ใช่
พระอาจารย์จิตเนี่ย ก็เป็นวัตถุมงคลที่ นิมนต์หลวงปู่หลิว
หลวงปู่หลิวเกจิอาจารย์หลายรูปมา
อืม
แต่ก็จำไม่ค่อยได้นะน่าจะ
หนึ่งในนั้นนะหนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่หลิว
คือหลวงปู่หลิวใช่ใช่
อ๋อเพราะว่าหลวงปู่หลิวนี่เป็นลูกศิษย์
ของหลวงปู่แหยมอดีตเจ้าวาดรูปหนึ่งนะ
ของ อืม อ๋อ นะก็มีอันนี้ใช่ไหมพระอาจารย์อันไหนบ้างทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย พวกเหรียญ
อ๋อ
พวกเหรียญหลวงปู่
อื มนี่ใครอยากจะได้บารมีที่เป็นแบบว่าของหลวงปู่หลิวทำมาค้าขายอะไรเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วก็หลวงพ่ออีกหลายรูปนะแต่ว่าจำไม่ได้นะแต่ที่จำได้เด็ดๆก็คือหลวงปู่หลิว
ใช่
อืมอืม อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็ใช่ทั้งหมดเลยแต่มันอยู่ในกล่องใช่ใช่
อ๋อ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสองพี่น้อง
ลงสองพี่น้องฮะ
อืม อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้รุ่นใหม่จะทำที่ระลึกตอนมรณะหลวงพ่อจิต
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยทำ
ครับครับ
ขึ้นมาเป็นที่ระลึก